ตอกแรมคิน แกเกิดไหนฉันเกิดกลางแมปเลยเนี่ยหน้าถนนเนี่ยแล้วจะเป็นเป้าหมายด้วยวะ
อยู่ในบ้านวะ
โอ้โห The Nurse เหรอกูยอมแพ้นั่นมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่กลาง map มันเห็นเจลลี่แซด เฮ้ยหรือไม่เห็นวะเฮ้ยไม่เห็นดีนะไม่วิ่งอ่ะโห โอ้โหดีนะเจลลี่แซดไม่วิ่งเมื่อกี้แก
วิ่งกระจีจีเลยแล้วครับ
เออดีจะไม่วิ่งว่ะ เฮ้ยแกภาษาไทยไม่บั๊กแล้ว เพิ่งสังเกตว่ะ
มาไวใช่ไหม
แกภาษาไทยไม่บั๊กแล้ว
ดีใจด้วยครับ
มันไม่ขึ้นคำว่าคงเหลือแล้วว่ะเฮ้ยมันไม่ขึ้นเป็นภาษาคาราโอเกะแล้วมันขึ้นเป็นคำว่าคงเหลือแทนละ
คงเหลืออะไรวะ <laughs>
เฮ้ย โทเทมไฟ รู้แล้วทำไมมันมาเช็คโอ้โหเจลถอนโทเทมเลยนะไม่รู้มันมีโทเทมอะไรแต่เจลถอน
มีพินาศอยู่ฮะ
พี่หน้าเหรอ
ครับมีพินาศอยู่
มันไล่ใครปะ
ฮะ
ไล่ใครไหม
ไม่รู้อะ
งั้นถ้าเจลถอนมันน่าจะมาหาเจลแน่เลยว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เจลถอนให้แล้วนะทุกคน
อืมพินาศหายฮะ
เจลเก่งป่ะ
ครับผม
เจลเป็นเป้าหมาย เขาปั่นไฟกันตรงไหนกันวะเนี่ย
ปั่นอยู่บนบ้านนะ
มีรักตัวกลัวตาย ฉันปั่นคนเดียวอ่ะ
ไม่กล้าลงไปอ่ะฆาตกรไม่อยู่ด้านล่างนี่
ฉันเอาไฟฉายมาด้วยเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ
จริงปะ
ฉันจูงเนยไม่เป็นจริงๆเนี่ย
ง่ายแต่
ฉันทำไม่เป็น
ต้องดูอะว่ามันจับทางเราเป็นหรือเปล่าถ้ามันจับทางเราเป็นก็ยอมแพ้ไปเลย
ที่ฉันเจอส่วนใหญ่มันจับทางเราเป็นตลอดอ่ะ
ไม่มีทางสู้อะไรทั้งนั้นนะ
เพื่อนจุงอนานะอุ๊ยแตก
วัด
แกฉันปั่นจาก เครื่องนั้นอะหันซ้ายมามุมแมปอะฉันปั่นอยู่
ไม่ใช่เบลไม่ได้ปั่นเครื่องนั้น
อ้าว หน้านี้
เบลกำลังปั่นอยู่กำลังจะเสร็จแล้ว90แล้วตอนนั้น
โอเคจัดไป ฉันปั่นอยู่30ปั่นคนเดียวเหงาหงอยมาก
อย่าไปฮะ
50ยังวะ50ดิ50ละ เพื่อนขอ5 เครื่องนะเพื่อน
เสร็จละ
จากตรงแกปั่นเสร็จจะตรงมาเลยตรงมาเลยมุมแมป
บ้านเหรอหรือว่าอะไร
หลังบ้าน
หลังบ้านนั้นเลยนะ
วิ่งมาแล้วกันเดี๋ยวก็เจอ หรือไม่ก็ไม่ต้องมา70ละ
หลังบ้านเหรอ
ปั่นเครื่องไอ้นี่ก็ได้ เครื่องที่ใกล้กับถนนน่ะมันจะมีอยู่หน้าบ้านอ่ะ ที่อยู่ฝั่งริมแมปอ่ะ เพื่อนจุกอย่างนานว่ะ
อืม
เบลทำไมใจเต้นแถวนี้วะ
นั่นเดี๋ยว
เบลว่าทำไมใจเต้นแถวนี้วะเบลปั่นไปก่อน
นั่นเดี๋ยว
แวกแวก
อ้ว กูโดน
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเบลโดนเหรอ
ใช่ฮะ
มาไม้แล้วไปเลยเดี๋ยวเจลเล่นให้ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวแล้วทำไมกูอะ แล้วทำไมกูอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะ
นั่นเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนไหมคะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เบลช่วยเขาด้วย
ใจเย็นนะโดนอยู่เหมือนกันเนี่ย
โดนบ้าอะไรเขาเนี่ยโดน
เจ็บไง
เอาไม่โดนเฉยไม่โดนเฉยขอบคุณฮะ ไม้อยู่ไหนวะ ไม้อยู่ไหนขอร้องล่ะ เขามีตีของตกเหรอหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยหลุดปะวะ
เบลไม่ได้เอาของมาก็เลยไม่รู้
บ้าเอ้ยจะหลุดอยู่แล้วไม่น่า เจอไม่น่าไปพับไม้ใส่เขาเลยอะเขาไม่เห็นเจอแท้ว่ะ
<laughs>
ผมจะกินน้ำเลย
เมื่อกี้รอดแล้วนั่นน่ะ พับไม้เฉย เวลาไปมีบอลไทม์
ไอเนียคงบอกว่ากูจู้ตั้งนานอีคิมุระจู้แป๊บเดียว เสี่ยงหลบหนีว่ะ
ใจเย็น
ใครอยู่ใกล้เจลอ๋อไม่ใช่ เอาว่าเหลือเครื่องเดียวว่าสุดยอดว่ะ
โอ้ถ้าไอเนี้ยปั่นเครื่องที่อยู่ใต้ดินก็เสร็จแล้วเครื่องในใต้ดินก็80แล้ว
ไป ไป เออ
ฮัลโหลฮัลโหลใจเย็น
ช่วยด้วย เสร็จแล้วฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยเขาก็มี
เอา
Borrowed Time เนี่ย
โอ้โห make your choice
จริงเหรอ
ใช่
แกถ้ามันแขวนเพื่อนเสร็จแกไปเลยก็ได้นะไม่เป็นไร
มีตัวเองอ่ะ
ไม่มีแต่ฉันว่ามาปล่อยก่อน เดี๋ยวฉันไปช่วยเพื่อน
โอเคฮะ
เองแกปั่นไฟเลยฉันมี Borrowed Time
โอเคครับ
เพื่อนจ๋ากำลังไปเพื่อน เพื่อนจ๋ารอก่อนนะ
เอาเสร็จเลยดีไหมไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ย
ได้เลย ฉันก็จะถึงเพื่อนแล้วโอเคสวย เพื่อนมี Borrowed Time ไหมเนี่ยยา อุตส่าห์มาแม่งเอ้ย แมวมองแมวมองแมวมองทุกคนแมวมองทุกคนแมวมอง
ช่วยยังอ่ะช่วยอะไรใช่ปะ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ประตูอยู่ไหนวะ
ประตูอยู่ใกล้กันมากเลยซ้ายขวาเมื่อกี้ตรงที่เพื่อนโดนแขวนอยู่ซ้าย
มีไอ้นี่เปล่าอ่ะ
ไม่รู้มีโนวันหรือเปล่าวะ
มีโนตูดไหม
แวะไปดูโทเทมก่อน เอาเบลพี่มาหน่อยถ้างั้นอะ เมื่อกี้มันไล่เพื่อนอยู่
เนี่ย
เมื่อกี้เบลวิ่งผ่านมามีโทเทมเสียโทเทมไฟบ้างปะล่ะ
ไม่มีตัวเทมแต่เป็นตัวเทมปกติ
โอเคปะ ไปกัน หนูชื่อคิมุระยูอิค่ะ เพื่อนล้มป่ะ
โอเคอย่างไรก็ไม่มีโนวัน
แน่ใจเหรอ แต่ถ้าไม่มีมันขึ้นบอกเนาะซ้ายมือ
ถ้ามีมันก็น่าจะขึ้นนะ แต่เอามีแทงหลังว่ะ
เฮ้ยเพื่อนมีทางหลังว่ะ เปลี่ยนเป้าหมายเลยนะเนี่ย เพื่อนไปประตูขวาแน่เลยงั้นเราเปิดประตูซ้ายนี่ไว้แล้วกันนะ
โอเคฮะ
เดี๋ยวคุ้มกันหลังเจลหน่อย
ว่าจะไปแทงเพื่อนนะ
เฮ้ยคนเปิดอยู่ โอเคงั้นเราไปอีกประตูนึง เรามี Borrowed Time เราควรที่จะเปิดประตูมันไว้ 99 เว้ย
เพื่อน99 ไว้เพื่อน99ไว้
เอางี้เดี๋ยวจะไปเปิดประตูนั้นไว้99เอ้ยมา99อยู่นี่ว่ะ
99ไว้แล้ว
เจอโดนไล่เจอโดนไล่
ให้มันเจงให้มัน
เจอโดนไล่เจอโดนไล่เจอโดนไล่
ไปทางอื่นไปทางอื่นอย่ามาทางนี้ดิ
กำลัง ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยเร็วมานี่นี่อยู่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
พูดปีด ไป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 
ไปไปไป ทำไมมึงวิ่งไปทางนั้นเล่า
ไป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 ประตูเลยทุกคน killer อยู่ไหนวะ
เนี่ยวิ่งไปไหนก็ไม่รู้โดนช่วยแล้วก็
เนี่ยไปอีกประตูหนึ่งนี่ไง เอาเนี่ยไปเนี่ยไป ไปไปไปเนี่ยไปไป
ไอประตูข้างแม่งไม่ได้99แม่ง50
เวลาเนี่ยล้มแป๊บนึง
เนี่ยยังไม่โดนเนี่ยยังไม่โดนไม่เป็นไรเนี่ยยังไม่โดน
โถ่ ย เนี่ยดิ้นไวเนี่ยดิ้นไวเนี่ยดิ้นไวเดียดิ้นไวเนี่ยดิ้นไวเดียดิ้นไว บ้าเอ้ย
บอกรถถามกลัวอะไรอ่ะ
เจ้ามีเจ้ามีเจ้ามี Borrowed Time ไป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 ที่ประตูเลยทุกคน
มันเห็นเบลมันเห็นเบล ไปโดนแล้วเร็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 ว
ไปไปที่ประตู 99 99เปิดประตูออกเลย ไปทุกคน
อุ๊ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะรอฉายไฟเดี๋ยวจะรอฉายไฟทันปะวะเอาเชีย
มันหันมาอีกทางนึงมันหันมาอีกทางนึง แล้วใครมันหิวอยู่ข้างกูนี่
ดิ้น ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงจะมี Borrowed Time เดี๋ยวเบลออกเลยนะ แม่นกูจริงเหรอ
อะไรของมันวะ
ไป ไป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 เบลไปเบลไปเบลไปไปเลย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  เออไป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 
แทงต่อแทงต่อ
ไปละ <laughs> สุดยอดอุ้ยทำไมกูเดินอย่างนั้นคีบุระ <laughs> เกตัวละครฉันบางเมื่อกี้
เด็กปะ
ตลกว่ะ โอ้ GG easy
เออรอบนี้เป็นการเป็นงานเป็นการดีจริง
ดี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 คือระดับ11 ว่ะ
อ๋อไอ้เหี้ย แรงกูดูด
สวย37,000เลยนะเนี่ยขอบคุณที่ร่วมสนุกครับผม
อยู่อันดับหนึ่งทีมโน้นน่ะ
ดูบานแบทเทิล
แม่งเป็นแชมป์เรนโบว์ของญี่ปุ่น
กูเกิดใครวะเนี่ย
คือไปโดนแชมป์เลยอะ
เมคคนนี้ใครวะเมค4เมคเลยว่ะ ดีเพื่อน
เพื่ออะไรล่ะแฟน
ปั่นไฟกันดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยน้องลิน แว้
ฮู้
เห็นกูได้ไงครับเนี่ย
ไปแล้วครับ
เห็นเขาได้ไงอ่ะ เขาอุตส่าห์ดีแกช่วยเขาด้วยเขาไม่อยากตายแกช่วยเขาด้วยแกช่วยเขาด้วยทำไมมาไล่เขาแต่แรกเลยอ่ะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ What เอ้า แล้ว
เอ้าแล้ว stun killer ได้เฉยคืองงมากอีหยังวะ
ทำเหี้ยอะไร
What the fuck
ไม่มีพินาศ
อ้าว กูตาย เอายังอ่ะ เอ้า กูข้ามไม้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
เกมนี้เป็นอย่างงี้แหละ
แกเดี๋ยวแกไปดู ในคลิปฉันนะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่อยู่ดีฉันล้มไม้ใส่เพื่อน แต่กลายเป็นว่าฉัน stun killer ได้เฉยจากไหนไม่รู้เนี่ย
อ้าว
ฉันว่า killer มัน ping น่าจะ lag ว่ะ เฮ้ยใครก็ได้แทงหน่อยมันจะเอาลงห้องวี
มันจะอยู่ใกล้อะดิประเด็น
ลงห้องวีห้องวีห้องวีใครก็ได้เร็วๆจะหลุดแล้วใครก็ได้ไม่นะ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 หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วใครก็ได้แทงหน่อยเออ
ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยอะนอกจากเบล เบลก็อยู่ไกลเอาเรื่องอยู่
แกฉันไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะแต่ว่าหลอดมันเต็มร้อยแล้วแต่มันไม่หลุด
อ้าว คืออะไรนี่
ฉันว่า killer แม่ง ping แบบสุดยอดแน่ๆเลยว่ะ
ESC ดูได้นี่
ไม่เห็นจะ ping ผู้รอดชีวิตเว้ย
เอาโอ้โหแม่งอยู่ข้างบนนี่เลย
ประเด็นคือ ping เพื่อนเราชื่อ hunter แม่ง100 กว่าเลย มันไม่ม
จริงเหรอี
ping killer มีแต่ผู้รอดชีวิต
โอ้โห
คนมีวอลทามาช่วยดีใครวะ
เบลแต่ฆาตกรไม่อยู่ข้างบนหัว
มา ทำไมทุกคนติดสถานะปลอกกำบังวะ
เห็นออร่าแม่งอยู่เมื่อกี้ ไอ้นี่ไง
ที่นี่มีสิ่งเหรอ
ที่ดิน ก็แต่ที่ดินมันก็น่าจะหมดแล้วนี่
มันมีคนอยู่อ่ะโดนไล่อยู่บนหัวเจลอ่ะ
เราได้ยินเสียงฆาตกรอยู่
แต่เจลโกรธจริงๆนะเว้ยแม่ง100%แล้วแต่ไม่หลุดอ่ะ
เดี๋ยวนะกำลังอ้อมไปช่วยอยู่
ช่วยเหลือเกื้อกูลจะ phase 2แล้ว hunter โดนไล่แล้ว
แป๊บนึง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 
phase 2แล้ว phase 2ฟรี phase 2แล้วไวกว่านี้เร็วเร็วแบกเลย ชิบหาย
อ้าว
แม่งเอ
มีคนมาแล้วก็ไม่บอก
้ย กูเฟส2ฟรี หัวร้อน
ขอโทษนะฮะมาไม่ได้ไอ้คนอื่นไม่มาเลย
ใครก็ได้รอดไปให้หน่อย
เจียวเจียวมันลงไปมันลงไป
เอ้า มึงเห็นไวจังไรบักหำ
ไล่เบลไล่เบลโอเคโอเคไล่กูไล่กู
ไล่ก็ไล่เบิร์กูตายแล้วเนี่ยอย่าให้กูได้เล่นหน่อยเหอะ killer
อะไรวะ
แทงใครก็ได้แทงกูหน่อยแทงกูหน่อย
มาแล้ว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 
ไม่ทันหรอกมั้งเบลไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเบลอย่าเบลอย่าไม่ทัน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 หรือทันวะ
ทันทัน เอายี่กูติด
ทันนี่มา
อ๋ออยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยใกล้แล้วเบลอย่าเบลอย่าไม่ต้อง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 เบลเบลอย่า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 
ไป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 เบลว่าล้มได้เบลยังไม่โดนแต่เจลสองแล้วไง
ไป <laughs>
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
เพื่อน ทางออกอยู่ไหนวะ มาไล่ใครไม่รู้กูไม่สนแล้วด้วยกูสนแค่ตัวกูเองเอาเวน killer อยู่ตรงนั้นอย่าไป
มันเห็นเบลแล้วเจลไปซ่อนไปซ่อนเดี๋ยวให้แม่งไล่เบล
เบล มันตามพวกเรามาติด
ใช่เหรอ ไหนว่าตามติดติดอะเจลก็เดินชิวๆนี่
<laughs> ไม่ต้องมาตามกูไปช่วยคนนู้น ไปช่วยคนนู้นค่ะตัวเองค่ะ ไปช่วยคนนู้นไม่ต้องมายุ่งกับกูไปไป กูพุ่มเซียนก่อน อุ้มเซียนว่ะแกโคตรเซียน
จริงปะ
ใช่
ถ้าไม่หันมาฟันนี้งานเข้าเลยเนี่ย
ไฟฉาย ไฟฉายไม่ได้ใช้เลยว่ะ แบดแฮมพีสคูท้องฟ้ามีแต่สีม่วงว่ะแกทำไมวะ
นั่นเนี่ยอยู่ในฝัน
อยู่ในฝันได้ไงวะ
อ่ะกูโดนละ
ทำไมแกโดนอ่ะ
นั่นเนี่ยเพื่อนแม่งฮิวอยู่แล้วก็
ประเด็นคือเจลยังไม่ได้ปั่นไฟเลยนะเนี่ย
บุ้ม พอกันนั่นแหละ
เจลเฟสสองเจลไม่ช่วยเหลือใครทั้งนั้นละเจลหนีเบลทำไมเจลอยู่สถานะปอกกำบังไม่หยุดเลยอะ
ไม่เบลก็งงเหมือนกันสัญลักษณ์มันขึ้นเหมือนกันของเบลอะ
แต่ว่า
ค้างมั่ง
อ๋อแต่
สัญลักษณ์น่าจะค้าง
ค้างแต่ว่ามันยังนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันนี่แล้วมีใครช่วยป่ะน่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว คนที่อยู่ใกล้สุดโดนไล่ มีคนนึงปั่นไฟแบบไม่สนใจเลย
ว้าวเห็นได้ไงอะรู้ได้ไงอะเดี๋ยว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 แกมันเห็นฉันได้ไงวะ
นะแล้วก็เจลโดน นั่นเดียว
มันไม่ใช่ป่ะฉันย่องอยู่นะเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งย้อนกลับมาละเพื่อนโดนละ อีกคนนึงจะปั่นไฟอยู่เลย
จริงบ้างวะเนี่ย
เอามันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
ไม่แต่ฉันงงว่ามันเห็นฉันได้ไงเนี่ยคำถามคือฉันย่องสุดๆเลยนะ
<laughs> แม่งแม่งแกล้งว้าเป็นด้วยวะ
เฮ้ยช่วยยังอ่ะ
ยังเลย แล้วมันมาตอนฆาตกรอยู่เนี่ยแล้วมึงช่วยเสร็จกูก็โดนต่อปะ
เฮ้ย โอ้ยไม่นะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปอุ้มเพื่อนใช่ป่ะโอเค เบลไปหาที่อยู่เดี๋ยวเจลช่วยเพื่อนเอง ยังไงเราสองคนก็ตายละ เจลจะ
ไอ คนไหนวะที่แม่งไม่ได้โดนอุ้มอะลีน่าไม่ใช่ใช่ลีน่าอีฮันเตอร์
ฮันเตอร์ฮันเตอร์
ไม่ทำ <laughs> ไอ้แค่กูโดนแขวนจนกูจะตายห่าอยู่แล้วแม่งยังปั่นไฟ
เฮ้ยเพื่อนเอาห้องวีว่ะ
โอ
เจ้าปั่นไฟอยู่อ่ะเบลอะ
้ แกปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยไม่เป็นไร
เบลมาช่วยใช่ไหม
ว่าจะช่วยอยู่ฮะ
เลยแล้วเฟสสองทั้งคู่แล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
งั้นเจ้าปั่นเลยละกัน
เบนไม่ค่อยไว้ใจอีฮันเตอร์เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้
เบลอยู่ใกล้เพื่อนกว่าเดียวใช่ไหมจะอยู่มิมลุมโอ้ทุดริม map เลยอะ
อ้อมอยู่
งั้นเจอปั่นไฟแล้วกันนะ เจลคือคนที่ไม่เจ็บด้วยแต่เจอปั่นไฟว่ะคิดดูดิ
จริงปะ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะยังไงกูก็จะตายคนแรกอยู่แล้วอะ
โอ้ยเฮียกูโดน ฮันเตอร์โอ้โหมึง
บ้าเอ้ย
เพิ่งจะมา
โอ้ย ฮันเตอร์มันลงไปช่วยเพื่อนยัง
ลงมาแล้วครับ
โอเคงั้นยังไงเบลตายแล้วจะปั่นไฟแล้วกัน
อ้าวแม่งปล่อยเฉย มันปล่อยวะมันปล่อยไปไล่เพื่อนวะ
อ้าวโอเค
โอ้ยถ้ามันอุ้มเบลมาอีกครั้งหนึ่งนี่เบลหลุดนะ
โอเคได้เลย
ไอ้มันไล่ต่อว่ะมันไล่ต่อยาวๆเลยว่ะ
จัดไป โอเค
เฮ้ยเอ้ยเบลลืมไปเบลคานไปนี่ไปได้
เอองั้นแกก็ขับไปไกลก็ดิ้นหลุดนะถ้างั้นนะจะไปปั่นไฟต่อนะ หรือว่าไง
เฮ้ยมันไอ้นี่เพื่อนว่ะ มันอุ้มเพื่อนแล้วมันเปิดตู้เจอ
คาขึ้นมา
คานมาแล้วคานมาแล้วโหคานก็ไวฮิวก็ไวแม่งดีจริงๆเว้ย
เออ ไป
ไปเลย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  เอาทำไมตัวละครกูมันย่ออ่ะ กูวิ่งอยู่แต่ตัวละครกูย่อคืออะไรอ่ะ
นี่นะ แกมานี่มาไกลๆก่อนมาไกลๆมานี่เลย
ฮะ
มาฮิวไกลๆนี่เลยมานี่ ไปนู่นเลยเดี๋ยวมันเห็นพวกเรา
อ้าวมีคนมีแทงหลักด้วยวะ
ปล่อยมันไป
แล้วทำไมมันว้าไปแถวเนี้ย
เดี๋ยวมันรู้ได้ไงอะ
ปั๊บยาวด้วย นี่ไง
ใช่ เบลไปเบลไปเบลไป
มันน่าจะเอาเบลมันน่าจะเอาเบล
ไม่เป็นไรมีไฟฉายมีไฟฉาย
โดนได้ไงวะอยู่หลังกูอยู่หลังไอ้นี่นะเว้ย
เฮ้ยอย่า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 
แต่นู้นด้านนู้นด้านนู้น
โอ้มาหันหน้าหนีอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยไป
ไม่เป็นไรหรอกเจลฉายไม่โดนนั่นแหละเพราะว่ามันมองยากยาก ไม่เป็นไรเจลตามไปติด เดินติดทำไมวะเนี่ย ไปละ เอากูเดินติดอีกแล้วเฮ้ยแทงให้กูดิมึงไม่เจ็บอ่ะเดี๋ยว โอ้ Hunter หรือลีน่าวะ Hunter หรือลีน่าวะเจลเบลดูดิ
คนที่อยู่ข้างๆเจล Hunter ครับที่ปั่นไฟอยู่ใช่ปะ เออ Hunter <laughs> ตีหน้าไม่อยู่ไกลมาก
ไอ Hunter แกไอ Hunter อ่ะมันไม่เจ็บเว้ยแต่มันไม่แทงเจลมันเดินหนีเลย
โอ้โห อ่านชื่อออกคลิปเลย
Hunter ถ้ามึงจำไว้นะจำคำกูไว้นะเวลามึงเล่นเกมอ่ะถ้ามึงเจอคนเจ็บอ่ะมึงต้องเข้าไปแทงเว้ยถ้ามึงไม่เจ็บอ่ะเข้าใจปะ มันคือกฎการเล่นชนิดหนึ่งโดย กูคิดนี่แหละ มันต้องมีมารยาทในการเล่นสักนิดนึงนะเพื่อนนะโอเค ขอบคุณ
โอเค
จึ๊บ เอามือบทเนื้อของบาหลวงแคมเบล ปวดน้อย
ผมมันเป็นด่านเดียวกันแต่แม่งแยกกันจริงๆด้วยวะ
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะมานี่เร็วทุกคนเราเห็น มานี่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 ปั่นไฟเครื่องนี้
เฮ้ยใครถอนอะไรนี่
ลุงเดวิดจะพาทุกคนแช่มเองครับ เมื่อกี้ทุกคนเกิดด้วยกันหมดเลยนะน่ะเห็นอยู่อ่ะ
จริงปะ เฮ้ยเดี๋ยวมีพี่หน้าปะเนี่ย
ใช่
ดูก่อนปะ
อุ๊ย
ไม่มี
โอนิจังวะ โอนิจังหัวขาวมาเชียวเลยโอนิจังแหวกมาจับจ้าเบลไม่เอาเบล
เบลเปล่า
เบลเขาไม่ชอบโอนิจังเบลเขาไม่ชอบโอนิจังเบลเขาไม่ชอบเบลแทงมาหน่อยเบลเขาไม่เอาเบลเขาไม่ชอบเบลเขาไม่เอาเบลเขาไม่เอาเบลเขาไม่ชอบเบลเขาไม่เอาสวยน่ารัก
แทงอยู่ แทงอยู่ เอากูด้วยไง
ไปเลยโอนิจัง อีนั่นปั่นไฟอยู่ไม่สนอะไรด้วยนะ
<laughs> ไล่ยาวด้วยไล่ยาวด้วยบอกเลย
ภาษาอะไรวะเนี่ย
เก็บเลือดยาวไปเก็บเลือดยาวไป
โซโซซาซาปาทังกา เพื่อนกูขอ99ได้หรือไม่คะ เพื่อนกูขอ99
เอ้า เล่นไม้ไม่เป็นก็ไม่บอก
ไล่อยู่ปะ
<laughs> ไล่อยู่ดีครับ
น้องเล่นไม้ไม่เป็นหรอ
ใช่ครับเหมือนจะ
เดี๋ยวไว้ไม่ต้องกลัวมันไล่ เจ้านี่อยู่เบลหันซ้ายไปมีไม้ ซ้ายซ้ายซ้าย
อู้
มาดีครับ มาดีครับมาดีครับแหวก เอ้าเจอยัง99เหรอเพื่อนฮิวเจอไม่เสร็จเหรอวะ
ใช่ครับ รู้สึกว่าแปลกว่ะ
เบลขออนุญาตช่วยนะ
ใจเย็นนะบอลโลกกับบอมี่อ้าวแล้วมาตีว่าวด้วย
เอ้า เอออะ แกกดไปยากแล้วทำไมไม่ไปมันช้าแก
ไปแล้วไปแล้ว คืออะไรนี่
บ้าเอ้ย เอาว่ะช่วยออกจากตะขออย่างปลอดภัย
ไปหาที่ฮิวแป๊บ
เพื่อนพยายามถอนเสาให้ขอบคุณนะ
แล้วถอนได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ ก็อย่างที่เห็นน่ะ
<laughs>
แงะเลยช่วยลุงเดวิดด้วยค่ะลุงสูบบุหรี่ไม่ดีนะเนี่ย
ไล่กูยาวๆเลยปะล่ะ
ลุงรู้ไหมสูบบุหรี่จะทำให้เป็นมะเร็งได้นะ แถมยังมีกลิ่นปากเป็นบุหรี่ด้วย
น่าจะไม่รู้ฮะ
แม่งเลิกยากเลยนะบุหรี่อะ
ไม่ยาก
ยากไม่งั้นพ่อเจอเลิกได้ละ
ถ้าคนมันมีใจจะเลิกอะมันก็เลิกได้
เออ
เอ้า
ไปปั่นต่อไม่สนอะไรทั้งนั้น
ฟาดไม้ตอนแม่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วแม่งอยู่ก็ว้ามาอยู่ฝั่งเดียวกับกู
<laughs> เกมนี้มันบั๊กเยอะ เล่นมาพันกว่าชั่วโมง
ส้นตีนเลยนี่
ยังไม่รู้อีกเหรอ
<laughs> ขนาดชื่อข้อเด็ดยังชื่อว่าบั๊กเลยอะ
บัฟฟี่ ไม่ต้องตามกูมานะเช็ค เช็ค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 
เฮ้ย เกม300บั๊ก3 ล้านอะไรเงี้ย
อ่ะก็เดี๋ยวเบลดูคลิปเจลได้เลยที่เจลบอกว่าเรื่อง ไอ้น้องลินนะอีลินนะ
อ่า
ที่อยู่ก็วาร์ปมาอุ้ยเจอแผนที่แดงว่ะคิดว่าไง
สุดยอดไปเลยฮะ
มีใครไปช่วยยัง
ยังไม่มีครับ อ๋อมีคนหนึ่งครับหัวขาวตัวใหญ่ๆถือค้อนด้วย
งั้นก็ปล่อยเขาช่วยไปกันนะ
มันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าแบบมันเฝ้าเดินอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไม่ต้องห่วง ไปแน่นอน
<laughs> คอเด็ดไปชี้หัวมันทำไมล่ะ
มาแล้วอุ๊ยเขาแปลงร่างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีคอเด็ดอยู่ข้างๆคอเด็ดมาช่วย
เวละ
มึงไม่แทงกูด่านะมึงไม่แทงกูด่านะ แม่งกลับมาแล้วด้วย
เบลมาเบลมาเบลมาเจลเห็นเบล
อยู่บ้านเล็ก
กูตอบเธอด้วยเบลตรงมาตรงมาตรงที่มีไม้อ่ะเฮ้ยมันเห็นเบล
คนนี้เหรอ
มันเห็นเบลไม่เป็นไรเบลเบลมามาเบลมาเบลมาเบลมา
อ๋อ
เอ้าทำไมโดนเบลวะงงมาก
นั่นดิ
ทำไมมันโดนอ่ะ
อุ้มดิจะอุ้มก็อุ้ม
เฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
จะอุ้มก็อุ้ม
เออ อะ
ไม่เอา
อุ้มเจียวก่อนอุ้มเจียวก่อนอุ้มเจียวก่อนเบลเฟส2แล้วไม่ได้อุ้มฉันก่อนเพื่อน อุ้มฉันอีกคนนึงไปจุ้มเบลที
คอเด็ดคอเด็ด
จุ้มแล้วสวยสวยสวยขอบคุณที่ถอนเสา
คอเด็ดออกไปก่อนคอเด็ดออกไป คอเด็ด
คอเด็ดเอาไปก่อนโอเคเอาไปก่อน เอามันพยายามได้คอเด็ดว่ะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
โอ้โห 80ว่ะ
เอ อคอมโบ
เพราะว่าเราสองคนนะเฟส2สองคนแล้วนะเว้ย
ใช่ฮะ และไม่ว่าเราจะใช้ทริคอะไรก็ไม่รอดจากมันเลย
คอเด็ดกำลังมาช่วยป่ะวะน่ะหรือมันไล่คอเด็ดวะมันไล่แกปะ
ไม่ฮะ
มันไล่คอเด็ดวะ แกไปฮิวก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมาช่วยฉัน
อยู่เลยนั่นแหละเอ้ยช่วยเลยนั่นแหละมีวอลโล่อยู่ไม่กลัว
ไม่ได้เดี๋ยวแกตายเลย
ไม่มีฮิวดิ
จะไว้มาช่วยเธอละ แต่ถ้าแกมี Borrowed Time แกต้องลงมาซับกับดาไว้นะ
นะ
เหมือนจะเห็นดาไว้เห็นดาไว้เห็นดาไว้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครก็ได้
มาแล้ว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  ทำไมเหมือนจะเห็นกูด้วยวะเดี๋ยว
มันแปลงร่าง มาเห็นดาไว้มาเร็วมาเร็วมาเห็นดาไว้มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยจะมากลับมาจะมากลับมาเบลระวัง เบลเบลช่วย
ไม่ได้แดกกูล็อก
บ้าเอ้ย บังอาจมาก บังอาจมากเบลเบลไอ้นี่ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
เบลไอ้คอนเด็กมาช่วยเบลอยู่คอนเด็กมาช่วยเบลอยู่
มาดิ เอา เฮ้ย Borrowed Time หมดพอดีอะแกโคตรน่าเกลียด
อ้าวเราทำหมดแล้วเหรอ เบล3เลยนะนั่นน่ะ
ประเด็นคือเจลอะย่อๆใส่ killer ไปด้วยเว้ยมันคงโกรธเจลแล้วอะ
ลบลบลบ
เบลมาเอากระเป๋าฮิวเจลไป
เดี๋ยวไป
แกมันไม่เอาฉันลงห้องวีทำไมวะ
เดี๋ยววนอยู่แถวนี้ก่อน เดี๋ยว
แกประเด็นคือฉันก็กะเวลา Borrowed Time แล้ว Borrowed Time ดันหมดพอดีว่ะ
จริงปะ
ทำไมเป็นงี้วะเนี่ย
โดนสวยใช่ไหมเลย
จริงๆปั่นไฟปั่นเครื่องเดียวแรงขึ้นวะเนี่ย
ตก <laughs> ขอบคุณสำหรับกระเป๋าฮิว
เดี๋ยวรอดูก่อน เหลือครึ่งอันเอง
ไปได้อยู่มั้ง
อุ้ยแรงตกแรงตกแรงตกอ่ะ แรงตก1 ขีดเลยอุ้ยไง killer แรง10เองไง
กี่นังเลยโอ้โหอะไรวะ
killer บอกอี GellyzBear มันย่อๆใส่ใช่ไหม ได้เลยคอเด็กชุดสวยจังวะ
โอ้ยได้ปะวะ โอ้ยพอดีเลยเจล
เฮ้ยพอดีเลย เป็นไงเขาเก่งปะล่ะ ไปปั่นไฟไปปั่นไฟไป เจ๊มันถอนเสาอยู่แล้วมันจะถอนทำไมนักหนาวะ
นั่นดิ
เจ๊มาทางแกแน่เจ๊ ไล่คอเด็ดไล่คอเด็ด
วะ
ระวัง
ไหนว่าอะไรคอเด็ด
เมื่อกี้มันอยู่กับคอเด็ด
แม่งเบลจ้าเอมพอดีเลยเนี่ย เห็นกูหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ไงอยู่กับคอเด็ดอยู่คอเด็ดอยู่คอเด็ด
แล้วไอ้ที่นี่เดินไปมาทำไม
จุกโหดมากคอเด็ดจุกโหดโจ๊กอย่างโหดโจกอย่างฮูด
โชกด้วยนะ
คอเด็ดโจกอย่างฮูด
เฮ้ยเฮ้ย แน่ใจนะว่าอะไรคอเด็ดอะ
ไล่ไล่นี่ฉันดูอยู่เนี่ย
ทำไมเสียงมาอยู่ตรงนี้วะ
ฮิวเพื่อนนี่ คอเด็ดจุกยาวๆอ่ะ โหดจัดเลยคอเด็ด เอาว่ะ เอาว่ะลงมาแล้วว่ะ วนโบสถ์ว่ะคอเด็ดวนโบสถ์ว่ะคิดว่าไง เหมือนคอเด็ดจะหลุดแล้ว
ทำไมเจ๊กหัวไม่เหมือนเอาไว้จังวะ
ปั่นเลยปั่นเลย มันหาคอเด็ดอยู่แต่ยังหาไม่เจอ
โอเคครับ
จะหลุดปะวะ
อ้าวทำไมตรงไปงั้นน่ะ
แก เนี่ยฉันก็บอกอยู่อย่างตอนฉันเหมือนกันมันเหมือนจะฮิวเสร็จแล้วแต่ไม่เสร็จงงมาก
มันปล่อยพอดีมั้งไอเนี่ยแบบจะเอา99อะไรเงี้ย
คอเด็ดปั่นไฟอยู่เหมือนกัน 60% ละปั่นไวมากเลยมันเห็นคอเด็ด
โอเคครับ
คอเด็ดปั่นอยู่ข้างโบสถ์นะ
มันปั่นอยู่ไหน
ปั่นได้ 60 แล้วมันทุบเครื่องแล้ว
โอเคฮะ
killer แกปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จก่อนเลยแล้วก็ไปปั่น
โอเคครับ
อยู่แถวโบสถ์เป็นเครื่องอยู่แถวโบสถ์
เนี่ย ไม่ได้อยู่ในโบสถ์ใช่ไหม
อยู่ข้างโบสถ์ คอเด็ดโดนไล่อยู่
ถ้างั้นก็น่าจะโซนนี้
คอเด็ดจู้นานนะ เดี๋ยวจะบอกทางให้
มึงถอนอีกแล้วเหรอ
ลองเดินไปแถวนี้ดูก่อน เป็นเครื่องที่อยู่ใกล้ๆโบสถ์เลยอะ โอเคมันไล่เดามันไล่เจ๊ก
ตรงนี้ปะ นี่ไง
ใช่ป่าวะ
เจอละ เจอแล้วเนี่ยถ้ามันทุบด้วยแล้วอ่ะใช่แล้วเนี่ย
เออน่าใช่ นิ่งไว้ก่อน มันไล่คอเด็ดมันไล่คอเด็ดแกปั่นเลย ปั่นเลยปั่นเลยเพื่อนไม่มีเดลีสักคนว่ะ มีแต่แก
สุดยอด
โอ้ตอนแรกปั่นได้60แล้วว่าทุบอย่างเยอะ เอาว่าคอเด็ดจุกจังหวะนี้จุกโบดจุกโบด
ใช่ไหม เจ๊กรีบมาดิ
เร็วเร็วเร็วจุกโบดจุกโบด
มึงไปทางอื่นที่ไม่ใช่โบสถ์ได้ปะ
เอ้ยคอเด็ดรีบใช้ทำไม คอเด็ดรีบใช้ตายยากเกินไปว่ะ แกคอเด็ดมันจุกโบดนานมากเอาจริง
ค่ะ ฆาตกรแม่งหันมามองตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วแม่งก็หันไปไล่คอเด็ดต่อ
นี่ไงเพื่อนจะล้มแล้ว เดี๋ยวนี้ล้มแล้วหน้าขมำแล้วนะ สวยว่าอุ้มเพื่อนว่ะ
กูก็เปิดสิครับแล้วกูออกเลยด้วยกูบอกเลย
มันจะเฝ้าเพื่อนเปล่าวะเพราะเพื่อนจุกโหดมาก
เป็นไปได้ฮะ
เสียดายเพื่อนน่าจะมีอะดรีนาลีน
ใช่ไหมคนมีแต่เป็นกูไง
เพื่อนไม่โดนแฟนแรกด้วยว่ะ
เฮ้ยช่วยได้ช่วยได้
เฮ้ยมันยืนเฝ้าว่ะ
จริงจังวะเนี่ย
มันยืนมองเลยเนี่ยเออโนวันไม่รู้อีกว่ะ
มีโนวันป่ะน่ะ เอ้าเหี้ยกดผิด
เดี๋ยวเราโดนเหมือนเจ๊จะมาว่ะ เจ๊ standby อยู่ข้างๆ แกต้อง
ถ้าไม่มีโนวันนี่คือแพ้แล้วนะ
กลัวมีโนวันเหมือนกันนะมันเดินละมันเดินอยู่ข้างโบสถ์
เดี๋ยวกูอยู่ข้างบนนะ
มันเก็บเลือดอยู่มันเตรียมที่จะฟาดแน่นอน
ประตูอีกประตูนึงอยู่นี่ถ้างั้นน่าจะไม่มีโนวันหรือเปล่า เพราะถ้ามีโนวันไม่น่าเก็บเลือด
แกไม่เป็นไรเพื่อนลองที่หลุดแล้วเพราะว่ามันรู้ว่าเฝ้า
อ้าวแล้วปล่อย
มันจะปล่อยปะวะ
อย่าบอกนะ
เพื่อนยังยื้ออยู่อ่ะ โหจริงๆ camper ว่ะแปลงร่างแล้วใจเย็นนะ เบื่อมากเลย killer ที่แคมป์คนเก่ง
ไอ้เจ๊อยู่ไหนอะ
เจ๊ไปไกลแล้ว
เอ้า
แต่ก็อยู่ละแวกนี้แหละ นั่นแหละอยู่ใกล้แกเดินกลับมาแล้ว ยังอยู่กับเพื่อน แกไปเหอะไม่ทันแล้ว ออกไปเลย
สัตว์เอ้ย
ขอโทษนะเพื่อน Sorry my mate ว่ะ killer น่าเกลียดมากเลยไม่ต่อยแล้ว ออกไปเลย
มึงเฝ้าตัวท้ายเนี่ยนะ
มันเก็บเจลได้จะเฝ้าอยู่ทำไมวะ ไม่แกออกไปเลยอย่าอยู่ตรงนี้ ไปไปไป โอ้โหเจ๊เกือบ GG Camper
หมดแรงพอดี
เฮ้ยนางมีผู้คุมโลหิตด้วยแกรู้เปล่า
คืออะไร
ถ้าประตูทางออกเปิดแล้วแขวนคนอ่ะ ประตูจะปิดไว้ไม่ให้ออกไปเวลา40วิแต่พวกแกอยู่นี่พอดีไง อยู่เลย40วิพอดี
อ๋อ
สนุกหรือเปล่าไม่ บ๊ายบายครับ